ถึงแล้ว แล้วก็กำลังเดิน
เฮ้ยผมอ้วนแล้วนะ
เข้าไปอยู่นะคะ เพื่อนทำอะไรวัดอุณหภูมิ
เราต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะ
ใช่แล้วเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
เย่ก็เหลืองๆหน่อย
<laughs> กล้องจะเหลืองๆหน่อยไฟก็จะเหลืองๆหน่อย
教大家就是推磨啊，好，谢谢。
是今天我就当一个老师的话，就是教你们太极拳。
รสชาติเหมือนเมื่อกี้ไหม
อยากดมกลิ่น
คล้ายๆนะคือถ้วยที่สามของเรา ค่ะมะลิ เอออันนี้หอมสุด แก้วที่สามค่ะ
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม ร้อนเหมือนเดิม อันนี้หอมสุดนะคะ คาบอะไร
วันนี้เรามาเรียนคาบ
รำไทยเก๊กเออใช่รำไทยเก๊กไหมหรือมวยจีน
มวยจี เออเขาบอกว่าน่าเป็นรำไทยเก๊ก
就构成了一个运动的。
双暗示。
คือเราไปรำไทยเก๊กมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นมือสวยมาก ชอบนะทำตั้งกล้องเลย
แล้วแต่ว่าเราอัดคลิปไม่ได้เว้ย
ใช่มันเป็นไงคะมันเป็นไง
คือทุกคนอัด
จำไม่ได้ เพลงคือค่อยช้า
เราก็จำท่าไม่ได้สลับไปมา
มีย่อเข่าด้วย
ต่อไปเราไปไหนกันไปถามต่อไป
ต่อไปเราไปกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปทำดอกเหมยกัน
โอเคไปดูกันเลย กันนะคะน้องรหัสของเรา แต่มันคือแสงไฟ
ยิ่งเธอเป็นเหมือนน้องรหัส เพื่อนน้องรหัส
คืออะไรอ่ะ
推墨ก็คือการเป่านะครับ ส่วนนะครับเราจะไม่ใช้กระดาษ แต่เราจะใช้จานกระดาษ ซึ่งภาษาจีนเรียกว่า纸盘纸盘
หน้าสด
นะครับค่อยๆไล่ค่อยๆเป่าลงไป
ไหว นะต่อไปนะคะ เราก็จะมาเป่าอันนี้กัน เว้ยมันแห้งไวมากเลยอ่ะ
อุ้ยไม่สวยเลยอ่ะ
เฮ้ยน้ำลาย
อันนี้8หรือ9นะ8 8 2 6
นี่คืออะไรหนามเหรอ
น่าจะมีหรือเปล่านะ
น่ารักอ่ะ สุดปัง
สอง
ทุกคนคือที่เราทำมันคือแบบ ต้องมียาดมพกติดตัว
เราว่าแบบเป่าเป่าเสร็จไปโรงพยาบาลค่ะ
หน้ามืดเป็นลม นอกจากปวดหลังแล้วอะไรคะ
เป่าเสร็จไปโรงพยาบาล
เป็นลม
หน้ามืดอีกค่ะ
นี่ของเราสองอัน เล็กนิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้น ของเพื่อน ของเพื่อนแล้วก็ของเพื่อนๆทุกมาเรามากินอาหารว่างกัน
คือมานมปะ
นี่พูด ข้าวโพ
ไหนตั้งชื่อให้มันหน่อยตั้งชื่อ
ด ของข้าวโพด
ไหนเขาพูดวะ
มันลงหนักมากนะทุกคน
ถ่ายตัวเองตอนนี้
ไม่เอาไม่เอา มาอยู่ในห้องปีแล้วห้องนี้มันเป็นอะไร
ห้องของอูเจิง
เป็นที่เล่นเครื่องดนตรีจีนเนาะ
เออใช่เราก็ใส่กันอันหนึ่งแล้วก็ดีดกัน
ใช่ที่เหมือนเล็บเล็บอะ แต่ว่าปีนี้เป็น ปิงปอง ให้กิจกรรมอื่น
ไม่รู้ว่าเราจะคีบได้ไหม แค่หยิบยังหยิบไม่โดนนะ
ตะเกียบก็ เก็บใหญ่มากเลยไม่กองปะวะ
อาจจะ
同时呢，也会记录一下，看大家哪一组的同学说的句子最多，然后说的句子是正确的啊，说的正确的句子最多。
เรากำลังแวะเข้าน้ำ เฉยๆเจี๊ยน นี่ห้องน้ำหนี แล้วก็ของเราใส่ในกระเป๋า ปิ้วปิ้วปิ้ว
นะฮะ ให้ทุกคนโชว์ฐานนั้นดอกเหมยที่รักโชว์ขึ้นมาฮะ
ไหนไม่ได้เราต้องโชว์สูงให้โลกรู้ว่าของเรามันสวยมากแบบ
เหลืออีก3รางวัล
อันได้ไปแล้วหนึ่งอันตรงนั้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เลือกหนูแต่นี้สวยกว่าโชว์มันยังไม่ได้เลยเนี่ยเป็นสวยจะตาย ไปค่ะสาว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 
มาแล้วฮะโชว์ครับยก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ
ดินแดงตัดแว่นได้แล้วนะคะศาลเจ้าพ่อ
เราต้องเข้าที่นี่ได้นะคะทุกคน
เข้าไปเลยค่ะเราจะไปไหว้เจ้าพ่อกันก่อนนะคะ เพื่อนๆเราเข้าไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
แล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ
เราไหว้ได้4ทิศเลยนะคะ
มาคะถึงโรงแรมยัง นี่คือโรงแรมของเรานะคะ ปีที่แล้วเราก็อยู่ที่นี่ปีที่แล้วก็อยู่ที่นี่อีกแล้ว มีสองตึก กริ๊งกริ๊ง
กำลังจะเอากุญแจนะคะ แล้วก็จะขึ้นห้องค่ะ
ถูกต้องนะคะก็อยู่ตึกนี้กันหมดเลยนะตึกเก่าเนี่ย
ตึกนี้เป็นของเราค่ะ เราซื้อด้วยเงิน5 ล้านบาท
หน้าตาคนลอยหน้าตาคนลอย ไม่ไหว
ถ่ายวิวถ่ายภาพ insert โรงแรม
ให้ insert โรงแรม
ขอบคุณนี้ด้วย เออต้องมีการ insert
เราก็รอสัมภาระของเราอยู่นะคะ
เจี๊ยเขาเอาเหล้าออกแล้ว
ตอนไหนไม่ได้ แต่ตัว
คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหม
รักออม
ไม่ค่ะ จะไม่ได้ค่ะบริการของกินค่ะ
อ๋ออยากรับแจให้สักสองคนค่ะ
แจมินคนหนึ่งค่ะพี่แมนยค่ะค่ะเดี๋ยว import ให้นะคะ
โจห้องเราอยู่ชั้นไหน ดังนั้นเราต้องเดินขึ้นบันไดกันนะคะ
อะไรอ่ะ โอ้ยบอกอีกแล้ว
อะไรคะ
ขึ้นบันไดนะ
เออเดี๋ยวเจอเลย ถึงชั้น3แล้วนะคะ อันนี้เด็กๆอยู่ห้องนี้กัน แล้วเราก็อยู่ห้องตรงข้ามกันกับอนาตาเซียห้องข้างๆกัน
อุ้ย
โอ้โหนอน
มีทีวีด้วยว่ะ เอ้ยตอนนั้นก็มีนี่ว่ะ
สุดปังดีอ่ะอยากนอนล่าง
เออนอนเลย
ไม่เอาอ่ะ
คือมันนอนตรงกลางเลยข้างล่าง ล็อกประตูนะ
เฮ้ยมันเหมือนเดิมเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ
นี่ห้องน้ำของเรา
มันแคบกว่าห้องเก่า
อุ้ยเข้าล็อกพอดีเลย
เฮ้ยแต่ว่าเรามองเห็นวิว เดี๋ยว
แล้วเราวางของก่อนไหม วางของก่อนไหมคะ
ห้าเขาวางอย่างดีเลย
อุ้ยเสียงดังทำไม
เอากระเป๋าวางไว้นู่น กระเป๋าเดินทาง
นี่นะคะทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าข้างล่างเป็นวิวอย่างไร เป็นวิวบ้านคนอื่น
ยุงอยู่ในนี้ด้วย
เปิดดิ เปิดไงอันเนี้ยอ๋อ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ ได้อยู่
เชี่ยวหมาเลย
เฮ้ยได้นอน
วันเลยมันไม่เจอ
ใช่แล้วเราจะขี้อย่างมีความสุขไหมถ้าเรา โอ้ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ทุกคนก็กำลังรอเราอยู่นะคะ แล้วก็เดินลงไปกัน ทุกคนรอเรา
วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปถนนคนเดิน
ไปเตะบอลค่ะ
ก็เป็นแมสเตะบอลนะครับ
นะคะจะมาสอนภาษาจีนหนึ่งคำ
คำว่า
คำว่าชื่อ
ชี่แปลว่า
ไปค่ะ
ชีวี่ชี่นะคะแปลว่าไป เราจะไปไหนเราไม่เอาที่ไหนนะ
เราจะไป我们去ตลาด
ตลาดนะคะ ตลาด
ถนน
ถนนคนเดินขอนแก่นโจปะ
ถนนเหลินโจว
เหลินโจว่าอะไร
คนเดิน
เหลินโจวนะคะ นัตตี้อยากเข้าวอล์กใช่ไหมลูก
วอล์กที่เดิน
ใช่ค่ะ vlog เลย นี่อู้ ถึงแล้ว
3,800
อะไร
เป็นกล่องน่ารักเขาเป็นพวงกุญแจแล้วเขาเหมือนทำมือเลย
อยากได้เหรอ
งาน handmade
อยากได้เหรอ เพื่อนเป็นไร อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม sorry ค่ะหนึ่งสองสาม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  เดินปุ๊บหิวปั๊บ
เป็นโรคแพ้ไข่ทุกคนเพราะว่าชอบมากเลย
เรียกกินซูชิอ่ะ
ไม่ซื้อซูชิแล้วปีเนี้ย
เพื่อนอยากกินทุกอย่างเลย ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันอยากแบบอยากกินข้าวอยากกินอะไรที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอย่างแบบยำอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบจานๆไป
จะไอ้ปลาหมึกตอนเนี้ยไอ้นัทมันบอกอยากกินปลาหมึก
อยาก เรามองหาเอ้ยแต่แกเห็นปลาหมึกย่างแต่
อยากกินปลาหมึกย่างไปหาดู
ไหน
ว่า ไม่เห็นไข่ปลาหมึกเห็นบอกว่าอยากกินหม่าล่า
หม่าล่า
ถูกอ่ะไอ้ปีแล้วเราก็กินปะ
หรอปีที่แล้วไม่ได้กิน
กินไม่ใช่หรอ
กิน ไม่กินกินปลาหมึกย่าง
กินไหมเพื่อนด้วยกินไหมเพื่อนด้วย
กี่บาท
ไม้เท่าไหร่คะ
อันนี้10 บาท อันนี้15 บาทครับ อันนี้40
มันมีนมตาหมีปั่นด้วยตรงเนี้ยคือแบบอยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินไข่ปลาหมึกใช่เหรอยังไง
อยากกินทั้งหมึกทั้งไข่ปลาหมึกเลยจะซื้ออะไร
งั้นเดี๋ยวเดินไปก่อนนะ
เท้า
ไข่นกจ้า
สุดทางนี้เราจะเดินต่อกัน
ใช่ค่ะ เราเดินมาสุดตลาดแล้วค่ะทุกคนจากที่ไม่เคยเดินมาสุดเลย แล้ววันนี้เราก็เดินมาสุด
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปซื้อของกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก
เราจะเดินยาวไปอีกไกลๆ ได้น้ำมาคนละแก้วกับปลาหมึก
ใช่
พายเอาอะไร
เอาบาร์บีก้า
เอาเปลือกมาปิก้าด้วย
เอาบาร์บีก้าไม้หนึ่งค่ะ เอาบาร์บีก้าสองไม้ค่ะ เท่าไหร่อ่ะ ปีมีแบงค์20ไหม
มี
ถ้าไม่มีแล้ว
เออใช่ไม้ละ3 บาท1 2 3ไม้
กำเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ 20ป่ะ
ไม่รู้
น่ารักจัง
อันนี้
ไม้ละ 30
อ่ะ ใช่มี10ไม้ เอาไหม
เออเอาแค่นี้เหรอ
นี่เลิศเลยนะคะค่ะ
คุณพี่คะได้เลยค่ะ ซื้ออีกแล้วหนึ่ง ซื้อเก่ง
นี่ค่ะ
งง
ก็แบบ
กินทุกอย่างบนโลกใบนี้
ไม่เท่าไหร่หรอก จิ้มใส่หน่อย
เออใส่มาเลยใส่มาเลย
ปรุงอะไรบ้าง โอ้ยเยอะไป ปรุงอะไรบ้างเนี่ย
พริกนิดหน่อย
พริกนิดหน่อย แล้ว
น้ำตาล3 เม็ด
ไม่ได้ พอให้มันแบบว่า
พอ ผักล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวฮ้อน
คุณพี่ไปซื้ออะไรคะตาดา
โอ้ยน่ารัก
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ดูค่ะทุกคนนี่ราคา39 บาท อันนี้ตัวละ39เองอะ
โมริโคโกโร่ของเราไอ้เต้าเพื่อนซื้ออะไรกัน
เฮ้ย อุ้ยหมา
ซื้อเนี่ยการเลือกอะเมื่อหลังการเลือกไม่ใช่ง่ายๆนะเอาอะไรระหว่างสองอันนี้
คือมันหนักใจจริงๆเนี่ยแล้วคือไม่รู้ว่าจะเอาโดเรมอนหรือว่าเอาหมาที่มันน่ารักทั้งสอง
คือก้าวเพราะอะไร
ก้าวชอบโดเรมอน แต่ก้าวอยากได้ไซบีเรียนแล้วคือมันไม่มีไซบีเรียนไง
โอ้นี่ก็ซื้อจังเลย ดูนะคะ
เดี๋ยวเอาอัลปาก้าไปให้เลยเนี่ยเห็นไหม
เออได้เพิ่มอีกอันหนึ่งละ เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตาเอาอะไรดีวะ
นี่ของเรา น่ารักว่ะตอนนี้เราก็เริ่มเหนื่อยนะคะดูจากสภาพหน้าแต่ละคนไม่ไหวแล้วตอนนี้เวลา1 ทุ่ม
อยากกินมะม่วงน้ำเปล่า
เกือบ 20แต่ว่าเริ่มเหนื่อยเริ่มเมื่อยกันแล้วเพราะเดินนานมากนะคะ
ใช่ ใช่แต่ว่าก็มาเดินดูเสื้อผ้าอยู่
ใช่หมด
เพราะว่าปิมอยากได้กางเกงยีนไม่หยุดซื้อสักที
เลิ กของกินอ๋อตัวเองก็เหมือนกันแหละ
เปล่านะ
แล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
กลับได้แล้วค่ะทุกคน
ไม่ไหวแล้วนะคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยไม่ไหวแล้วอยากกลับห้องเหนื่อยมากเมื่อยมาก
เมื่อยไม่เมื่อย นั่นเพื่อนซื้ออะไร
จะถอดรองเท้านั่งเรือ พอเหอะ
น้ำหอม ดมๆอยู่นั่นแหละ เขาจะออก คนเขาจะออกหลบไป โอ๊ยพรุ่งนี้เช้าได้ไหมเขาจะขายไหมวะ
คนปวดขี้อ่ะ
เออคนปวดขี้ขอวิ่งไปขี้ก่อนนะ
มีนึกถึงของ
โอ๊ย ปวดขา บ้าโอ๊ย กุญแจบอกให้เอามาก่อน เจ็บแล้ว นี่นะคะแล้วก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ แบบอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว ไม่ไหวเหลืองมากกล้องเหลืองมาก แล้วก็เตรียมตัวไปกินข้าวได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลัง รอ หอยทาครีมแล้วก็เพื่อนๆอาบน้ำ
โอ้ยปวดผีอ้าวโจหน่อยติดตามใช่หรอ สรุปนอนปีมองห้องไหนเนี่ย
ก็ห้องนู้นไง
ใช่ มีตัวที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะ แบบจากฝาเลยอ่ะ
ตอบเองเลยนะ
ทุกคนจะเปิดทำไม จะเปิดทำไมนะ
ยังคุณพี่
แปรงเสร็จแล้ว
เอาอีกรอบไหม เอายาสีฟันอะไรมา
เกลืออยู่แล้วค่ะ ต้องสมุนไพรด้วย ต่อแล้วเราก็กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ แต่เรากินข้าวตอนนี้เราก็กำลังจะนอนนะคะ เราก็แปรงฟันแล้วก็อาบน้ำนัดแปรงฟันยัง
ได้แล้วค่ะ
แล้วแบบเพื่อนเราหลาย ๆ คนก็อยู่ห้องกันแบบเล่นเล่นเกมไปทั่ว มีบิงโกบิงโกดูหนังนะคะ ดีมาก And ตอนนี้นะคะเราก็ get ready กันสำหรับการที่เราจะไปเที่ยวกันวันนี้นะคะทุกคน มันไม่รับ ก็ใส่ <laughs> นอนไม่ได้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ค่ะ เอายางมาด้วย เอาอย่าทับดิ
อุ้ยทุเรศเลย
แล้วเราก็กำลังจะออกจากโรงแรมกันนะคะ นี่ของเรา สภาพเยอะมากของเยอะมากไม่ไหวนี่กระเป๋าโจเตรียมของเสร็จยัง
สวัสดีค่ะในรถเราเตรียมของกันเสร็จแล้วกำลังจะลงไปเที่ยวกันต่อ
ใช่ นี่คือสัมภาระเราเยอะมากนะคะ
เหมือนเราย้ายบ้านเลยค่ะเราคนเดียว
ใช่ค่ะนอนคนเดียวเท่านั้นนะ
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันที่แรกจ๊ะ
ที่ไหนนะคะ
วัด
ไปวัดกันก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้วันที่สองของเรา เราก็ เราอยู่หน้าโรงแรม
เราก็จะหนหวย
เลอลอสเลียว
เราจะไปที่ไหนกันที่แรกคะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
วัด ใดๆก็ไม่รู้ค่ะวัดอะไรก็ไม่รู้ฉันจำชื่อไม่ได้
วัดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะ วัด
วัด
ตอนนี้นะคะเราถึงวัดแล้ว
วัดหนองแวงค่ะวัดหนองแวง
ชื่อวัดหนองแวงใช่ไหม
ถ่ายรูปกันป้าทุกคน
นะคะพอ
อันยอง
ยอมไปไหว้พระกันเราอยู่ได้แค่20 นาทีเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ เรามีเวลาน้อยมากๆเราต้องทำเวลานะคะทุกคน
แบบ ใช่ค่ะ เออจริงค่ะ
อันนี้อยู่ไหนกันคะ
วัดหนองแวง แวงตอนนี้แล้วก็กำลังเดินอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ท่านใดที่ทำบุญในส่วนต่างๆก็เจริญพรได้เลยนะคุณโยมนะที่9ก็เจริญ
เราขึ้นมาชั้น2คือมันมีทั้งหมด9ชั้นใช่ไหมคะ
แต่เราจะมาแค่ชุดสองค่ะ
ค่ะเพราะว่าครูแวะให้แป๊บเดียว
ก็
นี่ก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเฮ้ยแบบ
วิวค่ะ
มาดูวิวกันนะคะ
แดดแรงมาก
เขาเปลี่ยนที่นะคะรู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ เป็นที่นี่อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บึงแก่นนครนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมนี่ทำไมคะ
เราก็ไม่รู้เรามันเป็น signature ของขอนแก่นถ้าเกิดว่าเราจะมาขอนแก่นเราต้องมาบึงแก่นนครถ้าไม่มาบึงแก่นนครเราจะมาไม่มาที่นี่ล่ะ
อ๋อ โอเค
สิ
<laughs> ก็เลยมาไม่ถึงไงคะ
นี่ตรงนี้
ตอนแรกเราไม่ได้มาแล้วทีนี้เขาจะพาเราไปอีกแล้วตอนแรกเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วจะไปอีก
ไปไหน
สรุปยังไงนะคะพิพิธภัณฑ์ไง
อ๋อพอดีตอนนี้ก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่ามันมีเพื่อนสองคนที่ปวดขี้นะคะเพราะว่าเราหาห้องน้ำไม่เจอนะคะ
<laughs> มันไม่ใช่สองคนละค่ะหลายๆคนนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ดิฉันก็ปวดเหมือนกันนะคะ
เออเหมือนกันค่ะคนเยอะมาก
ขี้จุก
<laughs> นี่ค่ะนี่
ตรงนี้มีบึงแก่นนครด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะดูบึงไม่ได้ดูพวกหล่อน
<laughs>
เรากำลังเดินไปกันนะคะก็จะผ่านซุ้มจีนตรงนี้แล้วก็เดินผ่านพิพิธภัณฑ์
เดินไปไหนกัน
ตรงนี้
น่าจะเป็น
อ่า
เราจะผ่านเทวรูปองค์นาจาสาไท
ใช่อิ๋ว
ค่ะ
จูอันนี้เป็นแบบไซอิ๋วเลยใช่ไหม
ค่ะ
หล่ออยู่นะ ไซอิ๋วเวอร์นี้ทำไมหล่อจัง
อันนี้
เอา
จานี้ขอพรได้เรื่องสุขภาพก็ได้เรื่องได้หลายเรื่องนะ
ไซอิ๋ววันนี้ทำไมไซอิ๋วเวอร์หล่อ
อันนี้คือสายบุญล้วนๆมีต้นเลยนะ เอ้ยเหมือนเรือที่พระราชวังฤดูร้อนเลยอ่ะ ของปักกิ่งอ่ะ
เนี่ยเหรอ
คล้ายๆเลย แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นเรือสำเภาแบบเต็มลำ
น้องฝ้ายซื้ออะไรมา
ซื้ออันนี้นะคะทุกคนราคา110 บาทค่ะของพี่พีชพัชราต้องไปกินกันนะทุกคน
เขาจ่ายหรือเปล่าคะเนี่ย
ว่าใช่คือแบบว่ารีวิวก็คืออร่อยมากรสชาติแบบจัดมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นใต้ดินของเซ็นทรัลพลาซ่านะคะทุกคนพลาซ่าขอนแก่นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเสร็จนี้เราจะกลับบ้านเราเราออกจากนี่บ่าย 2ถึงประมาณ5 โมงกว่านะคะ
เราจะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ไม่เป็น
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วคะเราก็เตรนกับของหวานคือแบบ
มันอันเนี้ย
ดีเอาเลยนะตี้ซื้อ ซื้อเลยซื้อเลยทุกคน
เขาจะซื้อโดนัท
หนับหนุนหนับหนุนถามว่าเราซื้ออะไรอีกแล้วตาดามิสเตอร์โดนัท และ ยำมะม่วงเพราะว่าอยากกินยำมะม่วง
มะม่วงแอบแซ่บค่ะอ๋อ ของเต็มมือเลย
<laughs> เราได้นี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก
อุ้ย
แซ่บแซ่บ
ไปพิมพ์ถ่ายอะไร
<laughs> อร่อยไหมอนู จวบจวบอ่ะ
เป็นรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ชิมอันนี้ ไอเค้กที่อันนี้ ก็อร่อยดีนะเป็นแบบเปรี้ยวๆดีอ่ะ นี่ที่เราได้มาจากร้านเบเกอรี่นะคะ กับ เจอรี่อีน่ารักมาก อันนี้เป็นบลูเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ
แบบจิตใจเรานอนแบบ